อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ
สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกมเองละเลงข่าวนะครับ รายการที่นำเอาประเด็นฟุตบอลมาขยี้มาขยายมาเขย่ามาพูดคุย และวิเคราะห์ร่วมกับผู้ชมทุกคนนั่นเองนะครับ วันนี้เรามากันในเรื่องราวหลังเกมครับ ซึ่งต้องเป็นตอนที่ผมเชื่อว่าจะมีคอมเมนต์ที่ดุเดือดแน่ๆนะครับ แต่ก็เบาๆมือกันนิดหนึ่งนะฮะเอาเป็นคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์แล้วกันนะครับ เอาละเรามาพูดถึงเกมเกมนี้ครับกับการที่ลิเวอร์พูลนั้นโดนเรือใบบุกอัดถึงถิ่น หนึ่งประตูต่อสี่ เกิดอะไรขึ้นบ้าง ไปลุยกันเลยครับ เป็นชัยชนะที่สมบูรณ์แบบเอาซะมากๆเลยของแมนซิตี้นะครับ เพราะว่ายิงไปถล่มทลาย สี่หนึ่ง เราเริ่มกันที่การจัด สิบเอ็ด ตัวจริงกันก่อนนะครับ เริ่มเกมที่แผนการเล่นของการจัด สิบเอ็ด ตัวจริงของทั้ง สอง ทีมครับลิเวอร์พูลเนี่ยมาในระบบเดิมครับ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูเป็นอลิซงเบเกอร์ครับ แบ็คขวาเป็นเทรนต์นะครับ แบ็คซ้ายแอนดรูโรเบอร์สัน คู่เซนเตอร์ครับฟาบินโยจับคู่กับเฮนเดอร์สัน กองกลางนะครับเตียโก้คอนทาร่าครับ มีไวนาดุมแล้วก็เคอร์ติสโจนเล่นอยู่เคียงข้างครับไวนาดุมเล่นเป็นตัวโฮบอลนะครับ ส่วนอาคอนทาร่าเคอร์ติสโจนเป็น box to box ครับ กองหน้านะครับด้านขวาเนี่ยเป็นซาร่าด้านซ้ายเป็นมาเน่หน้าเป้าเป็นโรเบโตฟิมิโนก็ดีที่สุดเท่าที่คล็อปจะมีได้แล้วนั่นแหละครับ แล้วก็จริงๆก็มีหลายคนตั้งข้อสงสัยนะครับ แต่ว่าเข้าใจอยู่ครับว่าเจอร์เก้นคล็อปเองเนี่ยก็ไม่อยากจะเสี่ยงส่งกองหลังอาชีพที่เพิ่งจะเซ็นสัญญามาอย่างโอซันคาบักและก็เบนเดวิสมาลงมาเลยนะครับ เนื่องจากว่าเพิ่งจะซ้อมกับทีมได้ไม่กี่วันก็พอจะเข้าใจได้นะครับ ก็ถ้าลงมาเจอเกมใหญ่แบบนี้เนี่ยแล้วเล่นไม่ดีเนี่ยอาจจะเละเทะก็ได้นะฮะซึ่งก็ต้องกลายเป็นแบบนี้ครับเฮนโดกับฟาบินโยและสุดท้ายก็เละจริงๆครับ <laughs> เอาครับไปดูสิบเอ็ดตัวจริงของเรือใบสีฟ้าครับมาระบบ สี่ สาม สาม เช่นเดียวกันนะผู้รักษาประตูเป็นเอเดอร์สันโมราเรสครับกองหลังแบ็คขวาเป็นชาคาเซโลครับแบ็คซ้ายเป็นซินเซนโกกองหลังคู่เซนเตอร์เป็นรูเบนดีอาร์จับคู่กับจอห์นสโตนนะครับกองกลางตัวโฮบอลเป็นโรดี้ครับแล้วก็มีเอลคายกุนโดกันและแบร์นาโดซิลวาเล่นเป็น box to box นะครับกองหน้านะครับปีกซ้ายเป็นราฮิมสเตอร์ลิงปีกขวาเป็นริยาดมาเรสครับหน้าเป้าเป็นเฟลโฟเดนครับเล่นแบบ false nine ซึ่งก็ยังอันตรายมากๆครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้มาดูที่รูปเกมตลอด เก้าสิบ นาทีนะครับเริ่มเกมมาแค่ราวสองนาทีครับสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นก็ดันเกิดจนได้เตียโก้คอนเทร่าครับไปโดนใบเหลืองอย่างรวดเร็วนะครับทำให้หลังจากนั้นเนี่ยการเข้าสกัดการเข้าปะทะการเล่นเกมรับก็ทำได้ยากขึ้น ซึ่งก็อย่างที่เห็นครับพี่เตียโก้แกเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเข้า tackle แรงๆได้เลยราวๆ ยี่สิบ นาทีแรกเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกมของซิตี้นะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์การครองบอลมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พยายามที่หาทางเจาะแนวรับของลิเวอร์พูลอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ลิเวอร์พูลเองก็ไม่แสดงความผิดพลาดอะไรครับเล่นเกมรับอย่างเหนียวแน่นอดทนไล่ pressing แล้วก็มีจังหวะได้โต้กลับน่ากลัวอยู่บ้างครับต่างฝ่ายแต่ยังทำอะไรกันไม่ได้เพราะว่า ยี่สิบ กว่านาทีเนี่ยมีโอกาสยิงกันแค่ฝั่งละหนึ่งครั้งเท่านั้นเองแต่ว่าหลังจากนาทีที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะฮะต่อจากนั้นเนี่ยเริ่มเป็นเกมของลิเวอร์พูลแล้วพวกเขามีโอกาสได้ลุ้นจะๆแจ้งๆมากขึ้นนะครับนาทีที่ยี่สิบสี่เนี่ยมาเน่ฉกไปโหม่งเสาแรกแต่ว่ากดไม่ลงฮะรวมถึงจังหวะซัดตามของฟีร์มิโน่เองเนี่ยก็ติดเซฟแอเดสันนะครับปรากฏเล่นไปเล่นมาครับก็ลิเวอร์พูลคลองบอลบุกเข้าใส่ซิตี้จี้จี้จี้เข้าไปครับปรากฏซิตี้ครับแกสวนสงายท้องเลยฮะบอลสวนของซิตี้ครับฟาบินโยโดนเซอร์ลิงลากจี้เลี้ยงจี้เข้าใส่เสียเหลี่ยมไปทำฟาวใส่เซอร์ลิงครับเสียจุดโทษนาทีที่ สามสิบ สิบเจ็ด แล้วใครจะคิดครับว่าอิลคายกุนโดกันพวกยิงไม่เข้าครับดาวยิงสูงสุดยิงซะสวยเลยนะฮะยิงไปบนสแตนเลยอย่าง ศูนย์ศูนย์ ครับแล้วก็จบครึ่งแรกตอนแรกนะครับผมเชื่อว่าแฟนลิเวอร์พูลหลายคนนี่ก็ใจชื้นครับเพราะว่ากุนโดกันยิงไม่เข้าแล้วรูปเกมยังสู้ได้แต่พอเริ่มครึ่งหลังมาครับไม่ทันได้หายใจหายคอซิตี้แม่งเอาอีกครับเอาอีกครับขยี้เข้าไปนะครับสุดท้ายมาได้ประตูจนได้นะครับนาทีที่สี่สิบเก้าจากการเลี้ยงเจเลี้ยงเจของเซอร์ลิงอีกแล้วนะครับแต่ว่าจังหวะสุดท้ายนะครับเป็นอิลคายกุนโดกันครับที่ยิงเข้าไปก็ถือเป็นการแก้ตัวนะครับในการที่ยิงจุดโทษไม่เข้าแล้วก็ยิงไปหนึ่งลูกครับพวกเขาขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ หลังจากนั้นครับโอ้โหเอาละครับคราวนี้ฮะก็ต้องบอกว่าซิตี้เองก็ลงไปเซตเกมบ้างนะครับโดยปล่อยให้ลิเวอร์พูลเนี่ยได้ครองบอลนะครับลิเวอร์พูลพยายามเร่งตีเสมอครับมีจังหวะเคอร์ติสโจนปั่นหลุดออกไปนิดเดียวนะฮะแล้วก็มีซาร่าชิงเหลี่ยมเอาชนะรูเบนดีอาสในจังหวะเปิดยาวสุดท้ายเนี่ยนะครับเรียกจุดโทษได้ซาร่ายิงเองฮะตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง พอเสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับไม่รู้คิดอะไรนะฮะเจเกนคอปครับแม่ถอดเคอร์ติสโจนครับซึ่งเล่นดีชิบหายเนี่ยนะฮะออกแล้วก็ส่งเจมมิลเนอร์ลงมาครับโดยที่เปลี่ยนเอาเตียโก้ออกด้วยอันนี้เข้าใจฮะว่ามีใบเหลืองต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ส่งชากิรี่ลงมาแต่ที่ไม่เข้าใจเนี่ยเปลี่ยนโจนทำไมวะเนี่ย <laughs> ผมว่าการเปลี่ยนตัวนี้ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนเหมือนกันนะครับเพราะว่าเหมือนว่าพอถอดเตียโก้ออกเนี่ยลิเวอร์พูลก็ขาดมิดฟิลด์ที่คอยเล่นเกมรับคอยโฮบอลแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็พอเข้าใจไอ้จุดนี้พอเข้าใจฮะแต่ว่าการเปลี่ยนโจนส์ออกเนี่ยมันทำให้ movement ในการเร่ง speed เกมรุกเนี่ยดูเฉื่อยชาไปครับเพราะว่าเจมมิลเนอร์เนี่ยแกเป็นมิดฟิลด์สายขยันนะฮะซึ่งเอาพูดตรงๆนะฮะเรื่องของชั้นเชิงในการครองบอลเนี่ยมิลเนอร์แกก็ความคล่องตัวน้อยนะครับเพราะว่าอายุแกเยอะแล้วฮะมันก็กลายเป็นว่าพอเปลี่ยนตัวลงมาเนี่ยไม่ได้ทำให้เกมดีขึ้นเลยครับสำหรับสองคนที่ถูกเปลี่ยนลงมาอ่ะโอเคว่าซิตี้ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยเปลี่ยนไปสองคนนะฮะแดนกลางทำให้กลางซิตี้เนี่ยครองเกมง่ายขึ้นเฉยเลยฮะสบายขึ้นทั้งการขึ้นเกมทั้งการครองบอลครับรวมถึงการเติมขึ้นไปทำประตูก็จะเห็นได้เลยว่ากุนโดกันเนี่ยดูมีอิสระมากขึ้นในการเคลื่อนที่นะครับแล้วก็ขึ้นไปทำประตูได้อย่างต่อเนื่องอ่ะหลังจากนั้นนะครับก็นาทีที่เจ็ดสิบสามครับโชคก็มาเข้าข้างซิตี้อีกครั้งหนึ่งครับเนื่องจากว่าอาริซงเล่นยากเหลือเกินนะฮะสุดท้ายเพื่อนต้องเคลียร์แต่ก็ไม่ขาดและบอลก็วนกลับมาหาเจ้าตัวอีกครั้งหนึ่งคราวนี้อาริซอนเตะพลาดออกบอลพลาดฮะเข้าทางฟิลโฟเดนเลงเจเลงเจแล้วก็จ่ายให้กุนโดกันซัดจ่อๆเข้าไป สองหนึ่งฮะหลังจาก สองหนึ่งเนี่ยนะครับใครก็คิดว่าเออถ้าสกอร์เนี้ยลิเวอร์พูลน่าจะยังกลับมาได้เพราะเล่นในบ้านด้วยใช่ไหมแต่ปรากฏว่าให้หลังเพียงสามนาทีครับนาทีที่เจ็ดสิบหกครับอลิซงเบเกอร์ครับจัดหนักอีกแล้วนะครับเกิดความผิดพลาดอย่างต่อเนื่องครับอยู่ดีเปิดบอลไปให้เบร์นาร์โดซิวาครับแล้วซิวาก็เลี้ยงเจเลี้ยงเจแล้วก็งัดข้ามมาให้เซอร์ลิงนะครับมงจ่อๆนำห่าง สามหนึ่ง ก็กลายเป็นว่าหมดหวังเลยครับสุดท้ายครับซิตี้ก็ได้โฟเดนที่เลี้ยงเจเลี้ยงเจแล้วก็ตะบันเข้าไป นาทีที่แปดสิบสามครับทิ้งห่าง สี่หนึ่ง ปิดเกมไปเลยครับส่วนลิเวอร์พูลนะฮะเลี้ยงเจจี้เฮียอะไรไม่ทำอะไรเลยฮะ เอาครับมาชมผู้เล่นกันเป็นรายคนกันบ้างดีกว่านะครับสเตอร์ลิงเนี่ยนะครับผมถือว่านี่คือผู้ทำลายแนวรับของหงแดงเลยเกมนี้สเตอร์ลิงมีส่วนสำคัญอย่างมากกับการขึ้นเกมของซิตี้นะครับคือแนวรับลิเวอร์พูลนัดนี้มีปัญหาในจังหวะที่ต้องรับมือกับการโดนเลี้ยงเจ้กินตัวทำให้สเตอร์ลิงเนี่ยนะครับสร้างความอันตรายได้มากเลยแถมเล่นอยู่ฝั่งซ้ายครับซึ่งก็ดวลกับเทรนต์ครับซึ่งแน่นอนฮะเทรนต์มีปัญหาในการเล่นเกมรับอยู่แล้วนะครับทำให้ทั้งเกมเนี่ยก็เอาไม่อยู่จริงๆฮะเราจะเห็นสเตอร์ลิงเนี่ยเลี้ยงเจ้เข้าใส่หลบสองตัวสามตัวอยู่บ่อยๆนะครับถึงแม้เจ้าตัวทำได้แค่หนึ่งประตูแต่ในรูปเกมสเตอร์ลิงสร้างความอันตรายแล้วก็ปั่นป่วนใส่แนวรับลิเวอร์พูลจนหัวหมุนไปหมดเลยจริงๆครับสถิติสเตอร์ลิงเนี่ยนะครับก็พี่แกจ่ายบอลแม่นยำนะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จ่ายบอลเข้ามาที่สุดท้าย สิบแปด ครั้งสร้างสรรค์โอกาส สอง ครั้งแย่งบอลกลับมาครองได้ สอง ครั้งแท็กเกิลชนะ สอง ครั้งตัดบอล สอง ครั้งเรียกฟาวล์ สอง ครั้งเป็นการเรียกจุดโทษได้ หนึ่ง ครั้งและทำได้ หนึ่ง ประตูครับนอกจากนี้นะครับคนที่เล่นได้ดีและโดดเด่นจนน่าพูดถึงก็จะมีอีกคนครับสำหรับซิตี้นั่นคือฟิลโฟเดนวันนี้อาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนักนะครับในภาพรวมแต่เมื่อมีโอกาสมีจังหวะสำคัญสำคัญเนี่ยก็ไม่พลาดครับคว้าโอกาสไปได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งจังหวะการแอสซิสต์รวมถึงการทำประตูสถิติโฟเดนเกมเมื่อคืนนะครับแย่งบอลกลับมาครองให้ทีมได้หกครั้งโดนทำฟาวล์สี่ครั้งตัดบอลได้สามครั้งแท็กเกิลชนะสองครั้งมีโอกาสยิงสองครั้งเป็นหนึ่งประตูและทำได้หนึ่งแอสซิสต์นะครับเบรนาร์โดซิลวาก็ฟอร์มยอดเยี่ยมสถิติสวยหรูนะครับจ่ายบอลแม่นยำ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แย่งบอลกลับมาครองให้ทีมได้เจ็ดครั้งแท็กเกิลชนะสี่ครั้งแล้วก็เรียกฟาวล์ได้สองครั้งทำไปหนึ่งแอสซิสต์เรียกว่าตัวรุกเนี่ยมาหมดเลยยกเว้นริยาดมาเรสนะครับส่วนกองกลางคนหนึ่งครับอิลคายกุนโดกันครับคนนี้ไม่ชมไม่ได้เลยครับเราจะเห็นว่ากุนโดกันมีบทบาทและส่วนร่วมในเกมรุกของซิตี้อย่างมากครับเมื่อคืนก็เป็นหนึ่งในแข้งคนสำคัญที่ทำได้ถึงสองประตูด้วยนะครับสถิติกุนโดกันจ่ายบอลแม่นยำ แปดสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับตัดบอลได้สองครั้งมีโอกาสยิงสามครั้งตรงกรอบสองครั้งเป็นสองประตูถึงแม้ว่าจะยิงพลาดจากจุดโทษนะครับแต่ว่าครึ่งหลังก็แก้ตัวได้ดีถือเป็นกำลังสำคัญเป็นหัวใจในแดนกลางครับจนตอนนี้เนี่ยทุกคนเรียกเขาว่าเอลคายกุนโดบอยแล้วครับ <laughs> เอาครับแหมเราพูดถึงทีมที่เล่นดีไปแล้วนะครับทีมที่เล่นแย่เราก็ต้องมาดูกันหน่อยถ้าตัวผู้เล่นที่เล่นแย่จริงๆเนี่ยนะครับอันนี้ไม่ได้หาแพ้แต่ก็ต้องพูดตรงๆครับว่าเป็นความรับผิดชอบที่อาริซองจะต้องรับผิดชอบนะครับลิเวอร์พูลเองเนี่ยนะครับต้านเกมรุกของแมนซิตี้ไม่ไหวจริงๆครับเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยอาริซองก็ผิดฟอร์มครับเกิดความผิดพลาดถึงสองครั้งสองคราซึ่งความผิดพลาดสองครั้งเนี่ยมันส่งผลเสียหายถึงขั้นเสียประตูทั้งสองลูกก็ทำให้อาริซอนต้องยอมรับนะครับว่าเขามีส่วนความผิดพลาดทั้งสองจังหวะแบบเต็มๆและลูกที่สี่เองเนี่ยจริงๆเนี่ยนะครับอ่ามันก็รับยากอยู่แล้วแต่เรื่องของความมั่นใจก็มีส่วนครับเพราะเขาเสียทรงเสียความมั่นใจไปจากสองลูกที่เสียไปก่อนหน้านี้คือประตูที่สองและประตูที่สามเนี่ยมันก็ทำให้จังหวะที่สี่เนี่ยในการปิดแล้วก็ยืนมุมเนี่ยมันอาจจะทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับประตูที่เคยเซฟได้ก็เซฟไม่ได้อะไรแบบนั้นนะฮะซึ่งจริงๆอ่ะความผิดพลาดเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกฟุตบอลครับแต่มันก็ไม่ควรเกิดขึ้นบ่อยและไม่ควรเกิดขึ้นในเกมสำคัญแบบนี้ถึงสองครั้งสองคราก็คงเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ครับเป็นบทเรียนครั้งสำคัญที่อาริซอนจะต้องเรียนรู้และพัฒนาต่อไปส่วนผู้เล่นคนอื่นๆนะครับโอ้โหไม่อยากจะเซตเลยฮะโดยเฉพาะเรื่องของเทรนต์เนี่ยแหมเกมรับนี่รั่วรั่วจริงๆนะฮะส่วนเกมรุกก็ไม่ค่อยเข้าฝักเท่าไหร่นะตอนนี้เนี่ยนะฮะก็ถือว่ายังกลับมาแบบไม่เต็มรูปแบบฮะกลับมาหนึ่งแมตช์หายไปสองแมตช์คือลงเล่นทุกนัดนะฮะแต่ว่าการมีตัวตนเนี่ยนะฮะค่อนข้างที่จะหายไปซะเยอะเลยส่วนแนวรุกคนอื่ อื่นเอ่อต้องบอกว่าเอาจริงๆแล้วเกมของลิเวอร์พูลเนี่ยหลังจากเปลี่ยนแก้เกมไปถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่คล็อปต้องรับผิดชอบเลยล่ะฮะเนื่องจากว่าพอเปลี่ยนเอาเคอร์ติสโจนและเตียโก้ออกเนี่ยมันชัดเจนเลยว่ากองกลางสู้ไม่ได้ฮะแล้วพอสู้ไม่ได้เนี่ยมันก็บอลไม่ไปถึงหน้าบอลไม่ไปถึงหน้าแน่นอนว่าโอกาสทำประตูก็ไม่ได้เยอะไม่ได้ลุ้นไม่ได้อะไรมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คล็อปออกมาพูดว่านี่คือเกมที่ลิเวอร์พูลเล่นได้ดีแล้วเนี่ยนะครับเขาเป็นปลื้มอย่างมากเนี่ยผมคิดว่าเหรอวะ <laughs> ก็ก็แอบงงๆเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็เอาล่ะครับแฟนลิเวอร์พูลก็คงจะต้องให้กำลังใจทีมกันต่อไปครับถือเป็นอีกหนึ่งวันที่ย่ำแย่ของลิเวอร์พูลการแพ้คาบ้านสามนัดติดส่งผลกระทบแน่ๆครับและทีมตอนนี้กำลังขาดความมั่นใจอย่างสุดๆเลยจังหวะที่ควรทำได้ก็ทำไม่ได้จังหวะที่ควรเซฟได้ก็เซฟไม่ได้จังหวะที่ควรจ่ายก็ไม่จ่ายจังหวะที่ควรยิงก็ไม่ยิงครับนี่คือลิเวอร์พูลณเวลานี้ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยลิเวอร์พูลจะกลับเข้าฝั่งได้เมื่อไหร่แต่ถ้าไม่รีบเตรียมตัวไว้เลยครับว่า top four จะหลุดมือคุณแน่ๆเอาละครับนี่คือทั้งหมดของเกมเองละเลงข่าวครับพบกันใหม่นะครับทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์เวลาห้าโมงเย็นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพจเกมเองเกมเองละเลงข่าวและขอบสนามด้วยนะครับวันนี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่วันพุธห้าโมงนะจ๊ะจุ๊บๆบ๊ายบายครับ
อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ